เรียบร้อยพี่น้องไก่หูชะไ้กินแล้วใส่ผักคะใส่ซักชะอมผักเนากินได้เลยเต <c oughs> ็มหม้อสวดโจโก้เฮ้ยพน้องเด้อกินแกงมาใหม่เนะมันเต็มหม้อสวดโจโก้อยู่โปเฮ็ดใส่หรือว่าเฮ็ดไงไงใส่หมดแล้ว ต้องใช้พักเน่าตอนนี้นนะใช้น้ำกัดตัวใส่ถ้วยได้สดนะสุกแล้วพี่น้องเตรียมเสิร์ฟใส่ถ้วยใส่จานใส่ถาด Hãy subscribe cho mấy Ghiền Mì Gõ phải không bỏ lỡ những video hấp dẫn ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องผักคะผักเนาสะอมเริ่มแล้วนบะบัดนี้มาพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายแล้วสับเซียมากันนะรับดื้อ หน้าคนแกงอ่นไ้มเลยชิมดูอแล้ว่คะเลย ขั้นตอนสุดท้ายครับขับ้นตอนสุดท้ายทายหน่อยนะชะอมมาแล้วท้กักมันต้องหอมนะชะอมมาแล้วชะอมมาแล้วส้มผักขะผักเน่าอือหือหอมมากเลยพี่น้องเอ้ยหอมไต่พุ่งรงเลยไหมตัวใหญ่นะเด้ก